เมื่อสักครู่พูดถึงเด็กใช่ไหม
ค่ะ
ไปดูคนสูงอายุบ้าง อ่านเรื่องนี้ก็หดหู่อยู่เหมือนกันนะฮะ วิภาดานิ่มทองประสานกับจิตอาสาเส้นได้ พบกรณีผู้ป่วยเป็นคนชรามีโรคประจำตัว ติดโควิดมาสี่วัน
โอ้
ครอบครัวยืนยันว่าไอหนักจนเป็นลิ่มเลือดทะลักออกมาจากปากจากจมูกซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่ามันใช่โควิดเหรอ
ค่ะ
เหตุการณ์นี้ลูกสาวคุณยายคุณยายอายุเจ็ดสิบสามนะ ลูกสาวอายุ ลูกสาวชื่อวันเพ็ญเล่าว่ายังไง
บอกว่าคุณยายเนี่ยอยู่กันกับครอบครัวทั้งหมดเจ็ดคนนะคะก่อนหน้านี้คนงานพม่าติดเชื้อแล้วรอส่งตัวไปรักษาประสานไปหลายที่แต่มันต้องรอสามวันตอนนั้นก็ร้อนใจละว่ากลัวจะติดคนในบ้านเพิ่มเพราะว่าเราอยู่ด้วยกันทั้งหมดเนี่ยมันคือเจ็ดคนปรากฏพอคนงานได้ไปรักษาในเวลาต่อมาตัวคุณยายก็คือแม่ของคุณวันเพ็ญเนี่ยอายุสิบสาม เจ็ดสิบสามเนี่ยก็ติดเชื้อนะคะ มีอาการไข้ไอเจ็บคอมีโรคประจำตัวคือความดันไขมันในเส้นเลือดติดเชื้อมาสี่วันทีแรกเนี่ยเริ่มจากเจ็บคอมีไข้แล้วก็ไอก่อนก็พยายามประสานไปที่โรงพยาบาลตามสิทธิ์โรงพยาบาลบอกตอนนี้เตียงเต็มให้อยู่ที่บ้าน ก็แจ้งไว้ว่าไม่สะดวกอยู่ที่บ้านเพราะมันอยู่รวมกันหลายคนปรากฏโรงพยาบาลให้กลับมากลับมาก็มากินยาตามอาการระหว่างรอเตียงว่างแต่แม่เนี่ยไอหนักขึ้นทุกวันทุกวันจนกระทั่งวันที่สามไอออกมาเป็นลิ่มเลือดตอนกลางคืนก็เลยโทรหาหนึ่งหกหกเก้า
อืม
เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าให้ประคบน้ำแข็งไว้ก่อนเพราะตอนนี้โรงพยาบาลไม่มีเตียงอาการก็ไม่ดีขึ้นนะคะ ในเวลาต่อมารถของหนึ่งหกหกเก้ามารับไปและเอาไปส่งโรงพยาบาลตามสิทธิ์
อืม
และพยาบาลก็บอกว่าที่คุณแม่เลือดออกมาเนี่ยเพราะ พยายามจะเค้นให้เลือดมันออก
ฮะ แต่นี่ทางลูกสาวเขาเล่าใช่ไหม
ใช่ว่า
ผมก็ไม่อยากจะเชื่อนะ
ว่าพยาบาลจะพูดอย่างนั้นอันนี้ลูกสาวบอกว่าพยาบาลพูดอย่างนั้นแล้วก็บอกว่า ให้พยายามบอกคุณแม่ให้กลืนเลือดลงไปอย่าคายออกมา ลูกสาวก็ยิ่งตกใจว่านี่มันคือคำอธิบายของพยาบาลหรือ
อะไรยังไงต่อ
พยาบาลบอกว่าคงต้องกลับบ้านไปรักษาตัวที่บ้านเธอบอกเธอก็บอกว่ากลับไม่ได้เพราะว่าที่บ้านอยู่กันเจ็ดคนเดี๋ยวคนที่บ้านจะติดอีกและที่สำคัญคืออาการคุณแม่ไม่ค่อยดีคุณหมอก็บอกว่าตอนนี้คนไข้ที่อาการหนักเนี่ยเตียงเต็มหมดแล้วจะให้เอาคนไข้กลุ่มนั้นออกมาและเอาคุณแม่ของคุณเข้าไปรักษาหรือ เธอบอกเธอก็ตกใจว่าเอ๊ะทำไมพูดกันแบบนี้ก็กลัวว่ากลับมาบ้านแล้วเดี๋ยวแม่จะเป็นอะไรขึ้นมา
อืม
ขอร้องหมอบอกว่าขอนอนตามข้างทางในโรงพยาบาลก็ได้ขอให้อยู่ในโรงพยาบาล
แล้วสุดท้าย
ต้องพากลับมาค่ะแล้วพอกลับมาก็คือเลือดกำเดาไหลออกมาไอออกมาก็เป็นลิ่มเลือดก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้ให้หมอดู
ต่อมา
คือเธอบอกเธอไม่รู้จะทำยังไงที่สุดโทรหาเส้นได้นะคะเส้นได้ก็เลยแนะนำให้โทรหาสายด่วนหนึ่งหกหก เก้า โทรไปอีกทีนึงบอกเขาบอกรถไม่ว่างเตียงก็เต็มต้องขับรถไปเอง
อืม
สุดท้ายเป็นกลุ่มเส้นได้ที่มาช่วยปฐมพยาบาลที่บ้าน แล้วก็เนี่ยสุดท้ายเอาคุณแม่ไปส่งโรงพยาบาลเดิมที่เคยไปมาก่อนหน้านี้นั่นแหละ
คือทั้งสามครั้งเนี่ยคือโรงพยาบาลเดิมเนี่ย
ค่ะ
ก็คราวนี้รับไว้รักษาใช่ไหม
เพราะว่าได้ดูคลิปที่มีเลือดออกมา
อ่า
โรงพยาบาลก็มาบอกแล้วว่าคุณแม่เนี่ยเขาที่เขาเลือดออกมามากๆเนี่ยเพราะว่าคุณแม่เขาพยายามที่จะเอามันออกมาแล้วหมอก็บอกว่าให้คุณแม่เนี่ยกลืนกินเลือดลงไปอย่าเอาออกมาซึ่งเราก็เศร้านิดนึงทำไมทำไมพูดแบบนั้นพอคุณแม่เลือดเริ่มหยุดไหลแล้วพากลับบ้านนี่เราก็บอกว่ากลับบ้านได้ยังไงคะแม่อาการเขาเป็นอย่างนี้
ค่ะ
แล้วเสียงน้ำเสียงของคุณหมอค่ะบอกว่าคุณกังวลอะไรคะบอกกังวลค่ะเพราะว่าที่บ้านนี้มันมีกันเจ็ดคนแล้วก็บางคนก็ยังไม่ติดแล้วมันมีโอกาสที่จะติดมากแล้วคุณแม่ก็เป็นอาการอย่างนี้แล้วเขาก็เลยบอกว่าคนไข้ที่นี่มันเตียงมันเต็มหมดแล้วแล้วคุณจะให้เราเนี่ยเอาคนไข้ที่สาหัสออกไปแล้วเอาแม่คุณมานอนตรงนี้เหรอซึ่งเราแบบเฮ้ยทำไมพูดอย่างนี้คือ
อืม ค่ะ
ช่วยอะไรก็ได้เบื้องต้นที่แบบให้คุณแม่อยู่ตรงที่คนเดินไปเดินมาก็ได้ขอให้เอาออกซิเจนมาใส่ให้คุณแม่ได้ไหม
อืม
เรากลัวว่าแบบกลับมาที่บ้านเกิดมันเป็นอะไรขึ้นมาแล้ว เราจะทำยังไง
นี่ไม่ได้เอ่ยชื่อโรงพยาบาลนะครับผู้ชมฮะแต่หวังว่าผู้ที่เกี่ยวข้องจะรับทราบ
อืม
คืออันนี้เป็นผู้เสียหายเป็นครอบครัวเขาเล่าเองคือผมก็ไม่อยากจะเชื่อนะขนาดนั้นเหรอ ใช่ไหมน้องไบร์ท
อืม ค่ะ
ขณะเดียวกันนะฮะ คนสูงอายุที่ผมพยายามจะบอกก็เพื่อจะบอกว่า ไปฉีดวัคซีนจริงๆ